นะผมจะเล่าให้ฟังบางทีคนเขาแบบเก่งๆนะ มีครั้งหนึ่งครับผมไปสอนเอ่อไปสอน Rescue สอน อี เอฟ อาร์ ให้กับกู้ภัยนะฮะ คุณพาคินมีด เอฟ บี ไอ คิว คิว มีมาบ้างไหมครับ มีครับ เหลืออยู่รุ่นสองรุ่นนะฮะ ถ้าสนใจก็ทักมาใน Official ผมถ่ายรูปไปให้ พอดีมันกล่องมันอยู่ข้างล่าง อยู่ไหนวะ มีที่ร้านนั้นเล่มหนึ่งไม่รู้แฟนผมขายไปอีกสองเล่มหรือเปล่า ทักมาได้ครับ แต่ว่าเหลือไม่ค่อยกี่รุ่นแล้วนะฮะ มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมไปสอน สอนเอ่อ Rescue แล้วก็สอน อี เอฟ อาร์ ด้วยที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลใช่ไหมฮะเขาก็มาสอนไอ้ อี เอฟ อาร์ ก็คือการสอนปั๊มหัวใจอ่ะเออสอนทำ ซี พี อาร์ สอนแผนฉุกเฉิน สอนพวกเอ่อ lifeguard อะไรพวกเนี้ย ก็จะมีการว่ายน้ำถูกไหมเพราะเขาเขาเป็นคนดูแลสระว่ายน้ำดูแลอะไรในส่วนของในส่วนของสระว่ายน้ำอ่ะเขาก็ต้องส่งมา train เนื่องจากพนักงานก็ต้องมี license ใช่ไหมว่าโอเค คุณได้ผ่านหลักสูตรนี้แล้วหลักสูตรการกู้ภัยแบบนี้นะ การช่วยเหลือบุคคลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำยังไง ผมก็ไปก็มีคนเรียนเป็นสิบเลยนะเว้ย ไปปุ๊บก็มีสระว่ายน้ำใช่ปะมันก็ในช่วงของ session ในการ training อ่ะเออถ้าใครถ้าใครเคยฟังนะคุณ <laughs> ผมเล่าซ้ำนะคนที่สมัยไม่เคยฟังนะฮะ นะฮะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งพอไปปุ๊บคนก็โอ้ยกมือสวัสดีครับครูสวัสดีครับอ้าววันนี้เดี๋ยวเรามา ทดสอบว่ายน้ำกันนะครับ อืม ทดสอบว่ายน้ำไว้เลยเอาวะ <laughs> ว่ายน้ำอ่ะว่ายไปแล้วว่ายกลับ เพียงแต่ว่ายไปแล้วว่ายกลับหนึ่งกิโลแค่นั้นเอง ว่ายให้ได้หนึ่งกิโล ต่อนะฮะ เป็นสระว่ายน้ำคือสระว่ายน้ำมันไม่ยาวถึงกิโลไงถูกไหมสระมันห้าสิบเมตรอ่ะ คุณก็ว่ายไปว่ายกลับเอาดิถูกป่ะแต่สิ่งแรกก็คือก็คือโจทย์ที่ไว้คือคุณต้องว่ายว่ายแบบ ว่ายกิโลนึงอ่ะหรือคุณจะลอยตัวอะไรก็ได้หนึ่งกิโลอ่ะวัดระยะเอานะครับหนึ่งกิโลอ่ะว่ายหนึ่งกิโลได้ก็โอเคจบมันไม่ไกลขนาดนั้นหรอกคุณ ถ้าคุณเป็น เป็นคนที่เป็น lifeguard นะคุณว่ายเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ไม่ได้ว่ายแบบทำความเร็วนะว่ายไปเรื่อยๆอ่ะแต่โอเค อันดับวันแรกอ่ะมา practice กันก่อนนะครับ ว่าทุกคน confirm นะว่าว่ายน้ำเป็น คือหลักหลักสูตรของฝรั่งมันคือแบบนี้ คือเขาไม่สนหน้าอินหน้าพรม logic คือวันนี้เรามาเช็คว่าทุกคนสามารถว่ายน้ำได้ว่าย speed ได้จริงไหมทั้งทั้งที่เขาเป็นนักว่ายน้ำแต่เวลาการที่เราไปสอนเราก็ต้องเช็คตามนี้มันเป็น checklist นะ checklist หน้าแรกก็คือคุณว่ายน้ำเป็นไหมคุณสาธิตให้ดูซิคุณว่าย speed เป็นไหมว่าย speed คือว่ายเร็วๆคุณว่าย speed ได้นะคุณปกตินะ ระยะไปกลับห้าสิบเมตร คุณทำได้ใช่ไหมติ๊กติ๊กติ๊กคุณทำได้อยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวไง คุณก็ทำคุณก็แค่ทำอะ แต่เมืองไทยไม่ใช่ใช่ไหมหลักสูตรนะเฮ้ยผมซีโตอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็เล่าเรื่องพวกนี้คุณฟังอีก <laughs> อยากฟังเรื่อยๆไหมมีอีกเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแบบ สอนคนไทยอ่ะผมผมทำไมผมต้องไปทำด้วยเหรอคุณไม่คิดเหรอผมทำได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าหลักสูตรของฝรั่งไม่ใช่ถูกต่อให้มึงทำได้กูก็ต้องติ๊ก เอาง่ายๆดีกว่า ถ้าเป็นหลักสูตรของต่างประเทศนะต่อให้บัวขาวก็บอกกูก็ต้องติ๊กอ่ะคุณต่อยมวยเป็นใช่ไหมผมก็ต้องถามบัวขาวแบบนั้นอ่ะ นึกภาพออกไหมถ้าบัวขาวเป็นคนแบบผมต่อยได้ครับคุณแว่นเขาก็ต่อยให้ดูนะลงนวมให้ดูสิเขาเป็นบัวขาวนะมึงใช่แต่ถ้าเขามาลงหลักสูตรเขาก็ต้องติ๊กตามเนี่ยเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมหลักการมันเป็นแบบนั้นเวลาเขา เขาสอนเขา practice ก็เป็นแบบเนี้ยหลักการเป็นแบบเนี้ยอ่ะทุกคนนะได้นะปุ๊บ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 นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งรอบนะคุณต้องว่าย speed ไปนู้นแล้วกลับผมว่า โอเคเด็กแม่งเด็กแม่งยืนเรียงแถวอะนึกภาพนะหลังแม่งพิงสายอยู่เงี้ยแล้วเรียงกันเป็นแถวอะผมก็เดินไปเว้ย โอเคว่าปิ๊ดตบปั๊บผม speed แล้วก็พุ่งแบบปุ้ม ว่ายไปแล้วเว้ย โอ้โหวันนั้นไอ้เหี้ยยิ่งกว่าฉลามอะ บุบบุบบุบไปถึงฝั่งนู้นมุดปั๊บมุดใต้น้ำปั๊บถีบตัวปุ๊บ take ปุ๊บว่าย ปุ๊บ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  มันเป็นสระสระยี่สิบสระยี่สิบห้าเมตรไปกลับก็ห้าสิบเมตร ปุ๊บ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 ว่ายมาโอ้ยอย่างเร็วแหวกน้ำมาเลยอะคนแม่งหยุดดูกันเลยอะ ปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยใส่ชุดเวทสูทไง ว่าย ถึงสระปุ๊บไอ้เหี้ยเด็กแม่งกรี๊ดอะ แบบ เฮียครูสุดยอด ตบตรงเนี้ย ไป แม่งวิ่งมันจะมีอยู่คนนึงเป่า ฟิต บุ้มแม่งวิ่งไปแบบ เหมือนนึกภาพแบบเหมือนซอมบี้อะ ว่ายแบบกำลังใจมาเต็มมาว่ายบุบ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  ว่ายไปอย่าหยุด ว่ายไปเลย สักพักหนึ่งกูถอย หลังพิงอะ เมื่อกี้กูเกือบตุยนะ กูไม่ได้ว่ายน้ำแบบนั้นมาเป็นปีแล้วฮะ เฮียกู กูหายใจอยู่อย่างนี้ ไอ้เฮ้ยไม่มีใครหันมาดูไม่มีใครกล้า กูเกือบตุยสักพักเด็กแม่งเทคตัวกลับมาไอ้จังหวะกลับมากูต้องไป โอ้กลับมาดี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  ดี โอ้โหเยี่ยมเลย กูเกือบตุย กูไม่ได้ว่ายน้ำแบบนั้นมาเป็นปีแล้วนะ แต่นี่นานนะเกิดประมาณ ประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วได้แล้ว แม่งสุดยอด เนี่ยเขามั่นใจในกูไง แล้วทำไงเขามันเด็กมันมั่นใจในกูกูก็ต้องมั่นใจใส่ด้วยว่ามันต้องกลืนเลือดอ่ะ ทำไงอ่ะกูจะตุยได้กับครึ่งสารแต่มันต้องกลับมามันต้องเทสมันต้องกลับมาให้ได้อ่ะกูก็เอาว่าเอาสุดอ่ะเหี้ยพอถึงสุดกูก็ต้องปล่อยตัวใช่ไหมมันต้องมี มีแบบ วลีปลุกใจใช่ไหมเออมันต้องมีวลีปลุกใจพอกูวลีปลุกใจเสร็จกูไล่แม่งให้ไปให้เร็วที่สุดอ่ะ ไป นั่นหลักกู <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องตลกอีกเรื่องเลยนะเด็กพวกนั้นอ่ะถ้าแม่งไม่ได้อยู่ในนี้นะแม่งก็ไม่รู้หรอก <laughs> แม่งมั่นใจมากอ่ะคือคือแบบด้วยด้วยความที่แบบคือผมแม่งไม่ได้ลงพุงไงผมเป็นคนออกกำลังกายแล้วผมเป็นคนพูดคือ คือว่าเงี้ยพูดแล้วคนเขาเชื่อถืออ่ะ เออ มันก็เลยนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนั้นหมดอ่ะ คุณอย่าไปเชื่อ เออมันเป็นเรื่องที่แบบ คือมนุษย์มันมันเชื่อแบบเนี้ยเข้าใจไหมเสื้อผ้าหน้าผมแบรนด์เนมการพูดการจานี่แหละ ถึงเป็นมิจฉาชีพที่หลอกคนได้ไงมันเป็นมันเป็นลักษณะหนึ่งเลยนะคือเขาสร้างความมั่นใจแล้วเราก็มีความโลภอ่ะ นำพาไปได้ด้วยนะคุณ คุณดูผมเล่าหลายๆเรื่องให้คุณฟังนะ